ได้กองไฟท่านผู้ชม จังหวะนี้ อ่าโอ้ยได้กล่องปืนท่านผู้ชม สิบใช้เงินสิบ point ได้กล่องปืนโอ้โห
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย่นะครับคุณผู้ชมเป็นไงชุดใหม่ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำคลิปกิจกรรมสายฟรีนะครับที่มีคนถามมาว่าพี่ครับพี่ครับ เออจะเลยครับ โทเค็นนี้เอาไปทำอะไรครับพี่ แป๊บนึงครับเหนื่อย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 นี่นะครับโทเค็นซากุระนะครับถามว่าไปทำอะไรครับเฮ้ยการ์ดซากุระสีชมพูนี่พี่ก็จะไปสอนนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปที่หน้าปฏิทินนะครับมันเป็นกิจกรรมใหม่ เข้าไปที่ประกาศครับแล้วนี่ครับอันนี้ครับ หนึ่งมกราคมเกาะสวรรค์ใหม่นะครับ อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมครับก็มาหน้านี้ครับก็คือเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นครั้งใหม่นะคุณผู้ชมเข้ามาเลยนะคุณผู้ชมครับนี่กิจกรรมนี้ยังไม่เปิดนะคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมแรกที่ผมมามานะคุณผู้ชมกดไปที่เนี่ยมันจะมีสี่อันเห็นไหมคุณผู้ชมมีสี่ช่อง ก็ได้มีช่องนี้ครับช่องแรกเนี่ยอันนี้ช่องแรกก่อน แล้วก็ช่องที่สองคุณผู้ชมแล้วก็ ช่องที่สามเนี่ยคือตอบคำถามนะเดี๋ยวผมจะมาสอนตอบคำถามนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเอาช่องที่สี่นะคุณผู้ชมนี่ นี่คุณผู้ชมเป็นไง โทเค็นที่เราได้มาเราจะใช้มาหมุนตรงนี้นะคุณผู้ชมเพื่อรับกล่อง skin ปืนนี่คุณผู้ชมกล่อง skin ปืนฟรีครับแล้วก็นี่ครับ โอ้โหชุดฟรีด้วยคุณผู้ชม ชุดอินเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยผมขอแคปไปทำหน้าจอไปทำคลิปกันนะคุณผู้ชมนี่ โอเคคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ผมมีโทเค็นอยู่สามอันยิ่งเราเล่นเยอะมีโทเค็นเยอะครับออกตรวจ map นะครับออกตรวจทั่ว map ถ้ามีโทเค็นเยอะก็สามารถมาเล่นได้เยอะนะคุณผู้ชมแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมเป้าหมายกิจกรรมนี้คือสำรวจ map ไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยวิธีการสำรวจแบบออกเป็นสองวิธีนะครับด้วยเหรียญทองและด้วยการใช้บัตรซากุระบัตรซากุระสามารถหาได้จากการเล่นเกมจำนวนทองที่สามารถใช้ได้ต่อวันมีจำนวนครั้งที่จำกัด สำรวจแผนที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับของรางวัลใหญ่นะผู้ชมก็คือ เราใช้เงินแทนการ์ดก็ได้แต่ว่าจำนวนเงินที่ใช้ได้ในแต่ละหนึ่งวันจะมีจำกัดนะครับผู้ชมคือไม่สามารถใช้เงินได้ตลอดนะครับระยะเวลากิจกรรมไม่บอกผู้ชมคือถ้าเกิดมีใครมีโทเค็นซากุระนะครับผู้ชมก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะผู้ชมก็ คือใช้โทเค็นก่อนก็ได้นะผู้ชมแต่เกิดใครไม่มีโทเค็นยังแบบไม่ค่อยได้เล่นครับก็สามารถใช้เงินแทนได้นะครับผู้ชม ก็นะครับ เออที่โรงงานเปิดเพลงแล้วเอ้ยผมอุตส่าห์หนีเมื่อกี้ไปไปรอบหนึ่งเอาผู้ชมผมก็อันนี้นะครับในกรณีแรกนะครับครั้งแรกนะครับกองไฟนะครับใช้ศูนย์ซากุระนะครับเราก็กดไปเลยผมกดครั้งแรกครับใช้ศูนย์ครับเรียบร้อย ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ครับได้ตั๋วโกนะผู้ชมในทุกๆครั้งของการใช้นะครับเราสามารถที่จะรับของรางวัลพิเศษได้นะผู้ชมลุ้นว่าเราจะได้อะไรในฝั่งนี้นะครับ ก็ ต่อไปผมก็จะใช้เงินนะผู้ชมใช้สักยี่สิบละกันจังหวะนี้สำรวจปืน เออหวังว่าผมจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ โอเคเอาขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม แล้วผมก็เออสำรวจได้กองไฟคุณผู้ชมจังหวะนี้ อ่าโอ้ยได้กล่องปืนคุณผู้ชม สิบใช้เงินสิบ point ได้กล่องปืนโอ้โหเกิน คือแบบโคตรคุ้มคุณผู้ชม เออแต่ว่าเหมือนจะอยู่ไกลเน็ตนะคุณผู้ชม ผมขอเปลี่ยน เปลี่ยนไปนี่อ่ะโอเคครับได้ตั๋วอะไรนี่นะครับผมขอเปลี่ยนเป็น เน็ตโทรศัพท์ก่อนนะครับเพราะว่าผมอยู่ไกลจากนี่แล้วพอดีว่าผมหนีเสียงเพลงนะคุณผู้ชม วงเงินจำนวนครบไปแล้วครับคุณผู้ชมคือเกินครับโอเคครับคุณผู้ชมผมสุ่มได้แค่ครึ่งเดียวครับคือเงินมันใช้ได้แค่นิดเดียวถ้าเกิดอยากจะสุ่มเพิ่มให้เต็มร้อยนะครับเผื่อว่าอยากได้ชุดนะครับ ต้องใช้โทเค็นซากุระซึ่งผมเล่นไปแค่ตาเดียวผมได้มาแค่สามอันนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดยิ่งลงเล่นเยอะเราจะมีโทเค็นเยอะใครที่มีโทเค็นเยอะๆก็เอามา หมุนหมุนหมุนนะครับถ้าครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ชุดฟรีนะคุณผู้ชม ก็สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ดีเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็อ้าวหลุดออกมาครับ อีกอย่าง <coughs> อีกอย่างที่ผมอยากจะบอกนะคุณผู้ชมก็คือนี่ครับ เข้ามาก่อนนะเข้ามาหน้าเดิม นี่ครับ เข้ามาที่ตรงนี้ครับตอบคำถามคุณผู้ชมนี่ผมก็จะมาเฉลยคำตอบด้วยนะคุณผู้ชมนี่ครับ โอเคครับคำถามนี้ก็คือ ใครคือผู้ดูแลสวน ยางามิแห่งนี้นะครับก็เป็นซากุระแน่นอนว่าต้องเป็นมีอะไรบ้างตระกูลไฮยาโตะ ครอบครัวของเคลลี่องค์กรที่ชั่วร้ายสมาคมแฮกเกอร์ <laughs> ต้องเป็นตระกูลไฮยาโตะเลยครับว่ามันญี่ปุ่นนะครับมีดาบของไฮยาโตะวางอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับเขื่อนที่ได้ผลกระทบจากสงครามแต่อะไรเนี่ย คำถามอ่านไม่เยอะมีคำถามไม่อ่านเยอะไหม โอเคคุณผู้ชมไม่มีคำถามไม่อ่านก็เป็นว่า ผมไปดูคำตอบมาแล้วล่ะคือเอาง่ายๆว่าดูมาจากช่องอื่นนะครับคุณผู้ชมตามนั้นนะครับผมดูมาจากช่องบอสซ่าทีวีนะครับเอ้ยบอสซ่าซีเฮดป่ะ น่าจะบอสนะครับช่องของตองเจนะครับ คือเขาชื่อบอสแหละแต่ผมเรียกเขาว่าตองเจนะครับก็เดี๋ยวผมจะตอบตามเลยนะคุณผู้ชม ป้องกันตัวจากศัตรูผลิตพลังงานบริสุทธิ์นะครับก็ตอบว่าผลิตพลังงานบริสุทธิ์นะครับสำหรับข้อนี้นะครับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ว่าชัดเจนนะครับสำหรับการตอบคำถามไปดูช่องบอสนะครับ โอเคครับส่วนนี่ อะไรที่อยู่ในกลางศูนย์นะครับก็เขาตอบว่าประติมากรรมนะครับท่านผู้ชม ไอเทมชิ้นไหนเหมาะสมกับการต่อสู้นะท่านผู้ชม ice wall ไม้เบสบอลระเบิดกระเป๋านะครับท่านผู้ชมก็ ไอเทมชิ้นไหนเหมาะสมกับการต่อสู้ผมจำได้ว่าเขาตอบเป็น ice wall นะถ้าผมไม่ถ้าผมไม่มั่วนะ <laughs> แล้วก็ทำไมพีทถึงกลายเป็นซากปรักผักพังนะครับเขาตอบว่าทุนทรัพย์ไม่พอถ้าเปิดเป็นผมตอบจริงๆอ่ะผมตอบว่าสงครามแน่นอนครับผู้ชม โอเคครับเราตอบถูกทั้งหมดห้าข้อนะผู้ชมกดแชร์เพื่อรับรางวัลนะครับเป็นตั๋วนะครับนี่ครับกดแชร์ครับนี่ได้ตั๋วสุ่มอีโวมาด้วยผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากผู้ชม เรียบร้อยนะครับตอบครบแล้วนะครับผู้ชมก็ขอบคุณคำตอบจากช่องบอสซ่านะครับ บอสหรือบาสวะบาสสิบาสซีเฮดนะครับผู้ชมผมไม่ค่อยแน่ใจกับชื่อบอสกับบาสนะมันมีสองช่องนะครับที่ผมรู้จักนะครับผู้ชมเอาแล้วครับข้อความเข้าผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะครับเมื่อตอบเสร็จแล้วเราก็ได้ตั๋วอีโวมาผู้ชมหนึ่งใบนะครับ ตั๋วอีโวก็น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเคผมก็มีตั๋วโยเป็นแปดใบแต่ผมไม่นะท่านผู้ชมผมเก็บไว้นะท่านผู้ชม และก็สำหรับโทเค็นนะครับ ก็อย่างอย่างที่ผมบอกว่าเข้าเล่นหนึ่งตาก็สามารถรับโทเค็นได้นะท่านผู้ชม แล้วก็เอาโทเค็นมารวมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้นะครับ แล้วก็นี่คือกล่องปืนที่ได้มาเมื่อกี้ มีครบยังเนี่ยอ๋อขาดของอยู่ท่านผู้ชม นี่กล่องปืนที่เราได้ฟรีมาจากกิจกรรมเมื่อกี้นะครับ ที่ผมพาไปรับนะท่านผู้ชมก็ โอ้โหได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มีอะไรเนี่ยได้เป็นชิ้นส่วนความจำนะท่านผู้ชมก็ เปิดโอเค คลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่มีอะไรมากมาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ หวังว่าผมจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่า โอ้พี่ผมบอกขอเวลาห้านาที ปิดเพลงให้หน่อยก็ไม่ได้ โอเคครับท่านผู้ชมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปนี้สั้น